พร้อมครับ
อ่ะ
ผมเห็นว่าจะมีการประชุมความคืบหน้าเกี่ยวกับการตรวจสอบคดีของสารวัตรซัวเรื่องเส้นทางการเงินต่างๆความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไงครับ
ไป
ครับก็หลังจากที่ประชุมเมื่อวันก่อนนะครับ ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ มอบนโยบายให้คณะทำงานนะครับทำอย่างละเอียดรอบคอบนะครับ ก็จะมีการประชุม ความคืบหน้านะครับ แล้วก็ตามที่แบ่งมอบหน้าที่ให้แต่ละฝ่ายไปดำเนินการเนี่ยก็เดี๋ยวจะเอามา สรุปในเบื้องต้นนะครับ ในการประชุมครั้งต่อไปครับ
และในความคืบหน้าเกี่ยวกับ การตรวจสอบเส้นทางการเงินของสารวัตรซัวเองอะไรนี้มีความคืบหน้าไปมากน้อยขนาดไหนครับในขณะนี้
ก็คงต้องดูการประชุมในครั้งต่อไปนะครับว่า ส่วนที่ได้รับมอบหมายความรับผิดชอบไปเนี่ยดำเนินการ อะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมาพูดคุยกันนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็มอบให้กับพลตำรวจโทสันติชัยนิรามัยนะครับ เจรตำรวจปฏิบัติราชการตำรวจสอบสวนกลางครับเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมก่อนครับ
อันนี้จะมีเคสของสารวัตรซัวคนเดียวเลยมีคนอื่นด้วยไหมครับแบบตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไปเว็บพนันอะไรประมาณนี้
ครับก็ต้องเรียนว่าจากข้อมูลของชูวิทย์แล้วก็มีบางส่วนให้ข้อมูลมามีตัวละครหลายคนก็ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเอามาดูนะครับว่า มี ความเชื่อมโยงหรือมีการกระทำความผิดอย่างไรหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้อง ขอเวลาเนื่องจาก ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการดำเนินการครับ
หมายความว่าบุคคลที่ถูกพาดพิงที่คนที่ออกมาแฉต่างๆตามสื่อเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบทุกคน ไม่ว่าอย่างเช่นอย่างผู้กองลุกอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
คือเบื้องต้นเนี่ย เรารับฟังข้อมูลทั้งหมดนะครับ แต่ว่า พยานหลักฐานหรือการกระทำผิดจะไปถึงใครเนี่ยอันนี้ต้องอยู่กับพยานหลักฐาน ครับ ก็คงจะทุกคนที่มี ประเด็นขึ้นมานะครับ
แต่ตอนนี้จะไม่
ก็ตัวละครทั้งหมดที่มีการพูดคุยมีการยกประเด็นขึ้นมาครับ อันนี้ก็ต้องตรวจสอบทั้งหมดครับ
มีการเรียกมาสอบ เบื้องต้นก่อน หมายถึงว่าอย่างเช่นนายพลจรหรือว่าลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ขอดูในภาพรวมนะครับ ถ้าพบว่ามีไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดที่มีความ เกี่ยวข้องพบพยานหลักฐานนะครับ ก็จะดำเนินการนะครับ ก็ตามขั้นตอนของกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจพนักงานสอบสวน จะเชิญใครมาพบหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้เดี๋ยวขอเวลานิดนึงครับ
การแบ่งหน้าที่ของตำรวจตรวจสอบเนี่ยแยกเป็นแยกไหนบ้างครับ ว่า
เบื้องต้นเนี่ยทางท่านผู้การตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ก็มอบหมายนะครับหลักๆใน3กองบังคับการนะครับ ก็คือกองปราบ กองการปราบปราม
กินแสง
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.นะ ครับแล้วก็ปอสนะครับหรือกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจก็แบ่งมอบหน้าที่กันไปนะครับของวกปทเนี่ยก็จะดูในส่วนของภาคอากาศนะครับภาคอากาศทั้งหมดครับในส่วนของปอสเนี่ยก็จะดูเกี่ยวกับในเรื่องการเงินนะครับแล้วก็ทรัพย์สินอะไรต่างๆครับแล้วกองปราบก็ดูในภาพรวมอาจจะมีการลงพื้นที่อะไรนั้นว่ากันอีกทีครับแล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็จะเอามา ประกอบกันนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าผู้ใดเกี่ยวข้องในการกระทำผิดนะครับก็จะได้ดำเนินการต่อไปครับ
อย่างที่เรียกประชุมในวันนี้ที่มี
ก็ต้องขอเรียนว่า ขอให้มั่นใจในกองการตำรวจสอบสวนกลางนะครับโดยภายใต้การนำของท่านพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดชนะครับก็จะนำความจริงให้มาปรากฏต่อสังคมนะครับให้คลายข้อสงสัยในทุกประเด็นแต่ก็ด้วยอย่างที่ได้กราบเรียนนะครับมันมี พยานหลักฐานเป็นจำนวนมากอันนี้อาจต้องใช้เวลาเพื่อความละเอียดครับ
พันกันไปหมดเลย
มันจะว่าซ้ำซ้อนเนี่ยบางทีบางอย่างมันอาจ จะซ้ำก็ได้แต่ว่าหรือไม่ซ้ำก็ได้มันก็ต้องมีการพูดคุยแต่หลักๆเนี่ยคือท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายผบ.ตร.มอบหมายทางเราไงทางสอบสวนกลางเพราะนั้นเราก็ทำในส่วนมิติที่เกี่ยวข้องทั้งหมดถ้ามันจะไปซ้ำเราก็ต้องเอามาประกอบ
ครับ
ครับ
แต่ทางไซเบอร์เขาจะดูมาก็ไปแปลกๆไปสี่พี่น้องก็ว่ากันไป
ก็ว่าไปแต่อย่างที่บอกไงถ้าเกิดว่ามีการเกี่ยวเชื่อมโยงหรืออะไรก็อันนี้มันอาจจะต้องมาดูในภาพรวมอีกทีนึง
ใช่ไหมครับ
ที่เขาอย่างตัวตำรวจที่ตอนนี้มันเป็นชื่อย่ออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเป็นมุ่งเป้าไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเลยไหมหรือว่ามันมีหลายชื่อย่อหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
หมายความว่า
หมายความว่าอย่างเช่นนายพลจอจานเนี่ยมีแค่หนึ่งเป้าเดียวที่เราจะเรียกมาหรือว่ามันมีจอจานหลายคนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวคนละเว็บ
ก็เดี๋ยวตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นท่านใดอันนี้ขอเวลาครับแต่บางก็มีบางท่านนำมาเปิดเผยอันนี้ก็ขออนุญาตก็เป็นความรับผิดชอบที่คนที่พูดแล้วกันนะครับแต่ของเราเนี่ยก็รับฟังแล้วก็เอามาประกอบทั้งหมดครับ